สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีดู password ใน Google Chrome นะครับ เนื่องจากบางคนเคยล็อกอิน Google Chrome ไว้ แต่ปรากฏว่าลืม password นะครับ จะไปเข้าเครื่องอื่นก็เข้าไม่ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดู password นะครับ User กับ password นะครับ ก่อนอื่นเปิด Chrome ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่า แล้วก็เข้ามาตรงป้อนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน เราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่าจะมีชื่อเว็บไซต์ ชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ซึ่งที่เรามองเห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นเว็บไซต์แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับ แต่ว่ารหัสผ่านมันจะเป็นรูปจุดๆๆๆนะครับ เวลาที่เราอยากดูรหัสผ่านใดรหัสผ่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูนะครับ ให้เราคลิกที่รูปตานะครับ พอคลิกรูปตาปุ๊บ มันก็จะขึ้นรหัสผ่านให้เราดูนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมลองคลิกตัวนี้ปุ๊บ อ่า รหัสผ่านก็จะโผล่เข้ามาแล้วครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่ นะครับ เราอยากดูตัวไหน เราก็กดดูได้เลยนะครับ ซึ่งรหัสผ่านเนี่ย เราต้องทำการกดจำรหัสผ่านก่อนนะครับ เวลาที่เรากด user password ครั้งแรก เพื่อให้ Chrome มันจำนะครับ ถ้าเผื่อรหัสผ่านตัวไหนที่เราไม่ได้กดจำมันจะไม่มาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นหน้านี้ก็คือ user ที่เรากดจำไว้ในระบบของ Google Chrome นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราจะดูว่าเราเคยเข้า user password ว่าอะไรบ้างใน Chrome นะใน Google Chrome วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ